อาสีวิสวรรคที่สี่ 1 อาสีวิสสูตร ว่าด้วยอสรพิษสี่จำพวก ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่า มีอสรพิษสี่จำพวก มีเดชกล้ามีพิษร้าย ถ้ามีบุรุษรักชีวิตผู้ไม่อยากตาย รักสุข เกลียดทุกข์เดินมา ชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านบุรุษ อสรพิษสี่จำพวกนี้มีเดชกล้า มีพิษร้าย ท่านพึงปลุกให้ลุกตามเวลา ให้อาบน้ำตามเวลา ให้กินอาหารตามเวลา ให้เข้าสู่ที่อยู่ตามเวลา เวลาใดอสรพิษทั้งสี่จำพวกนี้ตัวใดตัวหนึ่งโกรธขึ้น เวลานั้นท่านก็จะพึงถึงความตาย หรือถึงทุกข์ปางตาย กิจใดที่ท่านควรทำก็จงทำกิจนั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นบุรุษนั้นกลัวอสรพิษทั้งสี่จำพวกนั้น จึงหนีไปในที่อื่น ชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านบุรุษ มีเพชฌฆาตผู้เป็นข้าศึกอยู่5 คน ได้ติดตามท่านมา พบท่านในที่ใด ก็จะฆ่าท่านเสียในที่นั้น กิจใดที่ท่านควรทำก็จงทำกิจนั้นเสีย ครั้งนั้น บุรุษนั้นกลัวอสรพิษทั้งสี่จำพวก และกลัวเพชฌฆาตผู้เป็นข้าศึกทั้ง5 คนนั้น จึงหนีไปในที่อื่น ชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านบุรุษ มีเพชฌฆาตคนที่6ผู้เที่ยวไปในระหว่างคนภายในเงื้อดาบติดตามท่านมา พบท่านในที่ใด ก็จะตัดศีรษะของท่านเสียในที่นั้น กิจใดที่ท่านควรทำก็จงทำกิจนั้นเสีย ครั้งนั้น บุรุษนั้นกลัวอสรพิษทั้งสี่จำพวก ซึ่งมีเดชกล้า กลัวเพชฌฆาตผู้เป็นข้าศึกทั้งห้า และกลัวเพชฌฆาตคนที่หกผู้เที่ยวไปในระหว่างเงื้อดาบอยู่ จึงหนีไปในที่อื่น เขาพบบ้านร้างเข้า จึงเข้าไปยังเรือนร้างว่างเปล่าหลังหนึ่ง ลูบคลำภาชนะว่างเปล่าชนิดหนึ่ง ชนทั้งหลายพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านบุรุษ มีโจรทั้งหลายคอยฆ่าชาวบ้านเข้ามาบ้านร้างนี้เสมอ กิจใดที่ท่านควรทำก็จงทำกิจนั้นเสีย ครั้งนั้น บุรุษนั้นกลัวอสรพิษทั้งสี่ กลัวเพชฌฆาตทั้งห้า กลัวเพชฌฆาตผู้สอดแนมคนที่หก และกลัวโจรผู้คอยฆ่าชาวบ้านจึงหนีไปในที่อื่น เขาไปพบห้วงน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ฝั่งข้างนี้ช่างน่ารังเกียจมีภัยเฉพาะหน้า ฝั่งข้างโน้นเป็นที่เกษมปลอดภัย เรือข้ามฟากหรือสะพานข้ามไปฝั่งโน้นก็ไม่มี ครั้งนั้น บุรุษนั้นมีความคิดอย่างนี้ว่า ห้วงน้ำนี้ใหญ่นัก ฝั่งข้างนี้เป็นที่น่ารังเกียจมีภัยเฉพาะหน้า ฝั่งข้างโน้นเป็นที่เกษมปลอดภัย เรือข้ามฟากหรือสะพานข้ามไปฝั่งโน้นก็ไม่มี ผิฉะนั้น เราควรจะมัดหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ผูกเป็นแพ เกาะแพนั้นพยายามไปด้วยมือและด้วยเท้า ก็พึงถึงฝั่งโน้นได้โดยความสวัสดี ครั้นแล้ว บุรุษนั้นทำตามความคิดอย่างนั้นก็ข้ามฟากถึงฝั่งข้างโน้นแล้วขึ้นบกไปเป็นพราหมณ์ ว่าด้วยอสรพิษสี่เป็นชื่อของมหาภูตรูปสี่ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออุปมานี้เราทำขึ้นเพื่อจะให้เข้าใจเนื้อความโดยง่าย ในข้อนั้นมีเนื้อความดังนี้ คำว่าอสรพิษที่มีเดชกล้าทั้งสี่จำพวกเป็นชื่อแห่งมหาภูตรูปสี่คือ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม คำว่าเพชฌฆาตทั้งห้าคนที่เป็นข้าศึกนั้น เป็นชื่อแห่งอุปาทานขันธ์ห้าคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ คำว่าเพชฌฆาตคนที่หกผู้เที่ยวไปในระหว่างเงื้อดาบอยู่นั้น เป็นชื่อแห่งนันทิราคะ คำว่าบ้านร้างนั้นเป็นชื่อแห่งอายตนะภายในหก ภิกษุทั้งหลายถ้าแม้บัณฑิตผู้ฉลาดมีปัญญาใคร่ครวญอายตนะภายในหกนั้น ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ก็จะปรากฏว่าเป็นของว่างเปล่าสูญทั้งนั้น คำว่าโจรผู้ฆ่าชาวบ้านนั้นเป็นชื่อแห่งอายตนะภายนอกหก ตาย่อมเดือดร้อนเพราะรูปเป็นที่พอใจและไม่พอใจ หูย่อมเดือดร้อนเพราะเสียงเป็นที่พอใจและไม่พอใจ จมูกย่อมเดือดร้อนเพราะกลิ่นเป็นที่พอใจและไม่พอใจ ลิ้นย่อมเดือดร้อนเพราะรสเป็นที่พอใจและไม่พอใจ กายย่อมเดือดร้อนเพราะโผฏฐัพพะเป็นที่พอใจและไม่พอใจ ใจ ย่อมเดือดร้อนเพราะธรรมารมณ์เป็นที่พอใจและไม่พอใจ คำว่าห้วงน้ำใหญ่นั้นเป็นชื่อแห่งโอคะทั้งสี่คือ โอคะคือกามโอคะคือภพ โอคะคือทิฏฐิ โอคะคืออวิชชา คำว่าฝั่งข้างนี้อันเป็นที่น่ารังเกียจ มีภัยอันตรายนั้นเป็นชื่อแห่งสักกายะ คำว่าฝั่งข้างโน้นเป็นที่เกษมปลอดภัยนั้นเป็นชื่อแห่งนิพพาน คำว่าแพนั้นเป็นชื่อแห่งอริยมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิเป็นต้น คำว่าพยายามข้ามไปด้วยมือและเท้านั้นเป็นชื่อแห่งวิริยารัมภะ คำว่าข้ามฝั่งถึงฝั่งโน้นแล้วขึ้นบกไปเป็นพราหมณ์ นั้นเป็นชื่อแห่งพระอรหันต์ อาสีวิสสูตรที่1จบ